อยากประกอบอาชีพด้านนี้จะต้องทำจะใดพ่อง อืม
รายรับโอเค ถ้าเทียบกับอาชีพอื่น ๆ
ประมาณแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนนะ
แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
บาท
ต่อเดือน โอ้
โอ้โห
ใกล้แล้วนะนี่
เออ เฟเฟ่อยู่กับคุณพี่หนิงเนาะแล้วก็น้องดาวนะก็ได้มากินหมูกระทะด้วยกันเนาะแล้วก็จะมาสัมภาษณ์พี่เขาอีกกับพอดีว่าเปิ้นทำงานทางด้านผู้ช่วยพยาบาลที่นี่เฟเฟ่ก็เลยว่าอุ้ยอยากรู้ว่าถ้าสมมติคนที่อยู่ที่ไทยอะอยากมาทำงานที่นี่พ่องเนาะหรือว่านักเรียนที่เรียนอยู่แบบตามเมืองต่างๆนี่นะอยากประกอบอาชีพด้านนี้จะต้องทำจะไดพ่อง
เกี่ยวกับงาน
โอเค
อันไหนที่อู้ได้ก็อู้
โอเคดีกว่าอันไหนตีอู้ได้ก็อู้อันไหนตีอู้ไม่ได้ก็ตะไว้หน่อยอืม
โอเค ตะไว้
อืม
เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อตนเองแล้วก็องค์กรเนาะ
อืม
แม่
เออโอเค
<laughs> แม่นแม่นแม่น
จาก Assistant in Nursing
อือฮึ
มีหน้าที่ทำอะไรอย่างพองเจ้า
จะดูแล resident ทั้งอาบน้ำแต่งตัว
อืม
พาไปกินข้าว พาไปเล่นทำกิจกรรม
อืม
อืมก็คือดูแลเป็น
โอเค
เป็นชีวิตประจำวัน
แล้ว Resident ของคุณพี่และน้องดาวคือกลุ่ม Resident ประเภทไหน
อ่า disability คนที่ช่วยเหลือตัวเองมาได้
โอเค อ๋อ
อัน
dementia คือความจำ
อ๋อ Dementia คือ
ใน dementia มันจะมีหลาย ๆ โรค
อ่าโอเค
อยู่ในหั้นบ่ว่าจะเป็นพาร์กินสัน จะเป็นอัลไซเมอร์
อ่า
จะเป็นอิหยังกะ aggressive นี่คือเกิดจะอยู่ในหั้นหมด
อ่าอ่าอ่า อ๋อกะอืมแล้วแต่พฤติกรรมของแต่ละคนจะเป็นอย่างของนี้เนาะ
อืม แล้วแต่ว่าแต่ละคนเขา เขาจะเป็นอิหยัง
อ่า
อืม
โอเคอ่าแล้วของคุณพี่กับน้องดาวนี่คืออยู่คนไข้ประเภทอย่างกอ
เจ้า ของของเรานี่ส่วนมากจะ dementia ก็คือเกี่ยวกับสมอง
อืมของปี้ก็จะเป็น
อืม
ก็จะรวมหมดเลย จะ จะรวม
อ๋อ อืมอืม
มีทั้ง High Care และ Low Care
โอเค
High Care ก็คือคนที่ อ่า เปิ้นช่วยเหลือตัวเองบ่ได้อยู่แล้วเนาะ ก็จะคือจะมีเครื่อง
เจ้า
เครื่องยก ต้องใช้เครื่อง บ่ว่าจะไปที่ไหนก็คือจะใช้เครื่องยก เวลาจะ
อืม
move จากเตียงมาเก้าอี้ พวกเราวีลแชร์เนาะ
อืม อืมอืมอืม
เออ แล้วก็ถ้าเป็น Low Care น้อยก็จะเป็นคนที่ส่วนใหญ่ก็ยังเดินได้อยู่
อืมวีซ่านักเรียนที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้อะเจ้า
อ่าโอเค
ต้องไป take course ก่อน
ต้องไป
อ๋อ
คือทุกคนต้อง take course
อ๋อเหรอค่ะคือเหมือนใจว่าจะพลัดจะผลูมาทำได้เลยอีกะ
คอร์ส บ่ได้บ่ได้ เขาต้องมีใบ Certificate สามที่นี่ก่อน
อ๋อ Certificate สาม in อะไรอย่างค่ะ
In Individual Support Certificate three Disability หรือ Certificate three อ่า Aged Care
โอเค
อืม
อย่างต่ำคือต้องมี Cert three
ต้องมี Cert สาม
Cert สาม Cert สามนี่เรียนระยะเวลาเรียนประมาณเท่าไหร่ค่ะ
มันแล้วแต่โรงเรียน
อ่าคอร์สของเราเรียนในระยะสั้นเนาะประมาณสามเดือนแล้วก็ฝึกงานแหมหนึ่งเดือน
เจ้า อ๋อ อ่า
ฝึกงานเสร็จก็ไปสัมภาษณ์งานก็คือบ่ใช่ว่าจบแล้วจะได้งานแล้วนะ
อ๋อเหรอ
บ่ง่าย
ต้องสัมภาษณ์
อ๋อ
ต้องสัมภาษณ์
ต้องสมัครงาน
คิดว่าจะเป็นตำแหน่งที่แบบต้องการสูงอิมเจกะ
ต้องการสูงแต่ว่าต้องสอบสัมภาษณ์ก่อน
แม่น สอบสัมภาษณ์ให้ผ่าน
อ๋อ เขาเอาประสบการณ์ก็อ๋ออ่ะ
อ่าแล้วแต่องค์กร
เอา
บางองค์กรก็คือ
ค่ะ
บ่ บ่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ก็ได้
แม่นแม่นแต่ฝึกงานมาผ่านผ่านฝึกงานก่อน
เจ้า
แม่น
อ่
จบต้อง
แต่บาง
า
ฝึกงาน
องค์กรก็คือ บอกไว้เลยว่าต้องการประสบการณ์ หก เดือนขึ้นไป
อื
หรือว่าหนึ่ง
ม
ปีขึ้นไปหรือว่าต้องมีประสบการณ์ทำงาน
อืม
สอง ที่ขึ้นไป
อ๋อ
คือแล้วแต่องค์กรเขาจะ จะ require มาจะใดอะ
อืม
การที่จะทำอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่ออสเตรเลียเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยเราก็ต้องได้ภาษาระดับหนึ่ง
เจ้าระดับไหนดีเออ
อาจจะบ่ต้อง บ่ถึงขั้นที่แบบว่าอู้ภาษาอังกฤษคล่องป๋อเอ้อบ่ถึงขั้นนั้นก็ได้เพียงแต่ว่าอ่าสามารถสื่อสารได้ได้พ้องอู้ได้
อ่า อ่า เจ้า
ฟังออกอีนะแล้วก็เขียนได้เพราะว่าแต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรียนในหลักสูตรเนี่ยคือจากทุกโรงเรียนอ่ะก็จะต้องมีการ
เจ้าอืม
test ภาษาอังกฤษก็แล้วก็ตัวเลขก่อน
อื
ว่าเรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนแต่บ่ได้ยาก
ม อ่า โอเค
อืมเป็นแบบพื้นฐาน
อ่า
ฝึกงานหกอ่าร้อยซาวชั่วโมงนี่จะบ่ได้สตางค์
อ๋อกะ
ของดาวก็บ่ได้
อืมมันจะ
ฝึกบ่ได้
อ๋อ
เป็นการอ่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียน
อ๋อโอเค
เขาเรียกว่า work placement
ฝึกงานเริ่มแรกเลย คือถ้าเขาเข้าไปคือเขาเลือกของของดาวนี่เลือกมาได้นะว่าจะต้องลงตีไหนตีไหนแต่
ไปดูแล อ๋อเหรอ
แต่ดาวได้ฝึกตีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งอ๋อเออพอดาวเข้าไปแล้วเขาก็จะวางเขาเลยนะกูชีพเลยตั้งแต่
อ๋อ
morning shift พี เอ็ม shift และ night shift เขาแบบเลือกมาได้เลย
อ๋อกะ
เปิดให้เขาลงอ่า shift ไหนลง shift นั่นกาไหนกานั่นสำหรับดาวดาวดาวมีความสุขกับนะติยากงานนี่นะ
อ๋อ อืม
ตอนแรกก็ว่าบ่ได้ฮักบ่ได้ชอบนะแต่พอพอวันหนึ่งเขาเข้าเก้าเข้าไปอยู่จุดๆนั่นมันก็มันก็ฮักก็ชอบของมันมาเองนะแล้วก็รู้สึกว่าตีทำงานของเขาอ่ะมันมั่นคง
ค่ะ อืม อืม
รายได้มั่นคง
อืม
แล้วก็จะได้ว่าสามารถ support คนในครอบครัวเขาตีไทยได้
อ่
มัน
เงินนะเจ้า
า
เพราะมันได้ตลอดเลยเนาะเพราะบ่ได้ตกงานเขาจะรับงานเพิ่มก็ได้
ได้ตลอด แล้วก็ แม่นแล้วก็ถ้าเราเจ้า
อืมถ้าขยันก็ห้าเพิ่ม
ถูกยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะ
อืม อ่ะ
เป็นเดือนอ๋อถ้าพูดถึงเป็นเงินเดือนไทยอ๋อ
โอเค อ่าอ่าอ่าเป็นเงินเดือนดีกว่า
ประมาณแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนนะ
แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
บาท
ต่อเดือนอันนี้คือ basic
ต่อเดือน
โอ
basic แล้วเจ้าแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนได้แน่นอนต่อ
้
ถ้า
เดือน
อ๋อ
ขยันได้เยอะกว่านั้น
อืมอันนี้คือตำแหน่ง
เจ้า
full time กะ
ของน้องเป็น permanent part time
permanent part time
permanent part time
เจ้า
แม่น
ยังได้ขนาดนี้นะถ้า full time แต่แต่อยู่แล้วอัน
full time ได้พอๆกันแ
พอๆกัน
อืม
ต่คนที่จะได้เยอะก็คือ casual เพราะ casual rate casual มันจะเยอะกว่า
อ๋อ อ๋อเรทแคชชวลสูง
เจ้า ถือว่ารายได้ดีแล้วก็มั่นคง
อืม
แล้วก็เปิ้นฮ้องว่าไดว่าเออเปิ้นมีแบบเวลาเราหยุดงานเปิ้นก็จ่ายยังจ่ายเงินอยู่เหมือนว่าป่วย
อืม อ๋อคือ holiday pay อ๋ออ๋อ sick pay
holiday pay
เป็น sick
holiday pay อะกะ
sick pay holiday pay สะสมชั่วโมงไป
holiday pay
อื
เรื่อยๆจ้ะ
อืม
มเออเออเออ
มีซูเปอร์ก็คือเหมือนบ้านเราเนาะถ้าเกษียณตีนี้เปิ้นก็ยังจ่ายตังค์ให้นะคือมี
อ๋อ อ่า
อืม
เงินก้อนคือเวลาเออสมมุติว่าเราอะเออปอละ
อืม อืม
ไผปิกบ้านละเราก็ยังมีเงินซูเปอร์ที่เปิ้นให้สำหรับดาวนี่บ่ค่อยเจอปัญหาหยังเนาะเพราะดาวทำ night shift แล้วก็แต่ว่าจะผูกพันมากกว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราดูแลเปิ้นแล้วเปิ้นจากเราไปปิกบ้านก็นอนบ่ค่อยหลับเหมือนกันนะเอ็นดูเปิ้นเอ็นดูครอบครัวเปิ้นเอ็นดูคนที่จากไปแล้วเหมือนแบบ
อ่า บะมีมันเนาะ อ่า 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 อ๋อก็ อ่า ก็เหมือนเป็นญาติคนหนึ่งของเราไปเลยเนาะดูแล
เราผูกพัน แม่น แล้วเราเหมือนเราผูกพันเปิ้นไปแล้วอะ
และอย่างบางคนเนาะลูกเต้าก็บ่มาถามหาอยู่หั้นเนี่ยแล้วเราจะปลอบใจเพิ่นจะได้นี่
อืม
อืมส่วนมากจะให้กำลังใจเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่อืมส่วนใหญ่ก็จะให้กำลังใจแต่ส่วนใหญ่ก็จะจวนอู้
อืม
จวนเล่นตลกให้เปิ้นโพ
อ่า
อืม
คือทำให้เปิ้นอารมณ์ดี
อืม
คือจริงๆคนพวกเนี้ยเปิ้นต้องการคนเข้าไปอู้ตัว
เจ้า
นั้นก็ ใส่ใจเปิ้นนักน้อย ก็คือ
อืม
อ่า ถามหั้นถามนี่อะคือเหมือนว่าเราได้อู้กับเปิ้นนักน้อย
อืม อืม
มากกว่าคนอื่น เพราะบางคนคือ
อืม
จะฮ้องแต่พยาบาลเอี่ย
อ่า
คือจริงๆแล้วเขาเกิดความเหงานะมันก็มีอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือ
อืม
วิธีแก้ก็คือเราก็ต้องไปอู้ คือเปิ้นหันหน้าเรานักขึ้นน้อย
อ่า
อู้อู้ฮึเปิ้นได้อู้กับเราได้
อืม
ได้ได้ระบายอิน่ะจริงๆแล้วมันเป็นงานของภาษาอังกฤษว่า
อืม
passionate เนาะ
อืม
passion เนาะ เจ็ดสิบขึ้นไปละหกสิบอืม
เจ็ดสิบคืนก็ไปละอยู่โรงพยาบาลกันหมดละ
อ๋อคือ
แต่อย่างบ้านเฮายังอยู่บ้านอยู่ยังมีครอบครัวที่ดูแลเนาะ
ยังอยู่บ้าน
แต่ครอบครัวของคนที่นี่บางครอบครัวเขาก็ไปเยี่ยมทุกอาทิตย์นะ
อืม อ๋อ
ก็อบอุ่นนะ
อ๋อก็ยัง
ก็ยังมีโทรอู้กันก็คือ
คือ อ่า
แต่ว่าอาจจะบ่มีเวลาบ่มีเวลาเข้ามาดูแลคุณตาคุณยายอีไง เขาก็คือทุกคนก็ต้องทำมาหากินหันก็คนประเทศเนี้ย
อื ม อืมอืมอืม
ทำงานหนักนะ
ใช่
เออไหนจะครอบครัวตัวเองแหมอีแหน่แล้วก็บ่มีเวลาที่จะมาอยู่ดูแลคุณตาคุณยายตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เลยทางเลือกแหมที่ดีก็คืออยู่
อืม
nursing home ก็จะมีคนดูแลดีกว่า
แม่เนาะเวลาเกิดอย่างขึ้นเนาะอะลึกตึกตักมาเนาะเออ
จริง
พยาบาล
เจ็บเป็น
แม่น
วิชาชีพยี่สิบสี่
อย่างอย่าง
แม่น
อืม
ชั่วโมงมันก็
บ่ต้องได้ห่วงเงิน
อ่า
พยาบาลผู้ช่วยพยาบาล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อื
ดังนั้น
มมีคนดูแลตลอด
การดูแลจะจะดีกว่า
มีหมอมีพยาบาลดูแล
โอ้
โอ้โห
ใกล้แล้วนะนี่
เออนาฬิกาใกล้แล้วน่ะ
เก็บเงินฝากตัวเองไว้
อืมอ๋อ
nursing home
โอเค
อืม
อืมมีตังค์จะได้ก็ดีที่สุดอีก
ถูกต้อง
อ่า
คือการที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ยั่งยืนโดยที่บ่เดือดร้อนลูกหลาน
ค่ะ อืม
นั่นเราต้องขยันเก็บเงินของเราเอง
อ
แม่น
เพราะว่า
ืม
ไผไผบ่เงินบ่จำเป็น
ถึงตอนถึงตอนนั้นมา อาจจะไม่มีใครช่วยเราได้เลยก็ได้เพราะทุกคนมันมีวิถีชีวิตมี
แม่น
way ของตัวเองมันก็ล่ะ
อ่าใช่บัดใจว่าเด็กสมัยใหม่จะมาดูแลเฮาเนาะบัดเดี๋ยวนี้เนาะ
ดังนั้น
บ่
อ่า
คือเขาดูแลตัวเขาเองให้มันกุ้ม
อ่
กุ้มก้นก่อ
แม่น
าเออ
น แล้วค่อยมานึกถึงเขาในขณะที่เขายังทำงานได้อย่างได้
เจ้า
ทำของเขาไป
เจ้า
ทุกว่าทุกคนมันต้องมี way ของตัวเองอยู่แล้ว
เจ้าแม่น
อืมอืมอันนี้เอ้ยคำสอนมีอุ้ยเป็นดีเนาะ
อืม
เนาะก็น้องว่าบ่ได้
อ่า
บ่ได้อะเจ้า
อืมอันนี้พี่บ่แน่ใจ
อันนี้ในในความคิดเห็นเนาะเออ
ก็เหมือนเรา อืมในความคิดเห็นน้องนะ
อืม
จะใดในในข้อมูลที่แท้จริงก็ต้องเช็คแหมกำหนึ่ง
เช็คแหมกำนะเจ้าอืม
บางสถาบันเปิ้นอาจจะเก่งก็ได้เปิ้นอาจจะโคกับทางออสเตรเลียอย่างเงี้ยเนาะ
เจ้า
ถ้าไผที่มีความรู้อยู่แล้วน่ะ คือถ้ามาเรียนที่นี่ก็เรียนของเขาไปเลยดีกว่าพี่ว่ามันเพราะการเรียนมันบ่ได้เมินเลย
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นทุกอย่างเขาได้ใจชีวิตใจในชีวิตประจำวันในการทำงานเลย
อ่า
มันจะมันจะมีอยู่ในหั้นหมดเลยว่าเพราะว่าหลักสูตรมันออกแบบมาให้เราทำงานโดยเฉพาะตรงนั้นไง
อืมอืมอืม อ่า โอเคเพราะจะได้คำทรงคำศัพท์กันอย่างมือหั่นก็
เขาต้องมาเรียนรู้อยู่แล้วมันก็เพราะเมืองไทยเขาใช้ภาษาไทยอะ
เออ เอออันก็เฮียนดีกว่าเนาะ
เรียนดีกว่าเพราะมาที่นี่เราเรียนเราได้ฟื้นความจำเราว่าอ๋อเรานึกแล้วว่าภาพแบบนี้แต่ว่าศัพท์มันคืออิหยัง
อืม อืม อืม
เออดีกว่า
อืม
เจ้า
แล้วก็ถามหน่อยหนึ่งอาชีพนี้สามารถ apply เป็นประชากรที่นี่ได้ก่อน เออ
อาชีพนี้ส่วนใหญ่ที่เขาจะ apply กันก็จะเป็นพยาบาลวิชาชีพเลย
อ๋ออาร์
อาร์ เอ็น
เอ็น แต่ถ้าใครอ่ะถ้าในอาชีพเนี้ยคิดว่าสามารถได้ประหยัดคุณพี่
มีพยาบาลมีอาร์
อืม
เอ็น คนไทยเยอะนะ
อ๋อกะ
อืมแต่เขาบ่ค่อยเปิดตัว
เออ อ
มีเยอะมีเยอะแล้วคนที่กำลังเรียนอยู่ก็เยอะดังนั้น
ื ม อืม
กลุ่มคนที่มาเรียนคนไทยที่เริ่มหันมาทำพยาบาลอ่ะเยอะขึ้น
อืม อืม
เพราะว่านอกจากปกติก็คือจะมีแค่นวดจะมีแค่ร้านอาหาร
เจ้า อ่า
ตอนนี้วิชาชีพเนี่ยก็จะเป็นแหมทางเลือกหนึ่งที่แบบว่า
อืม
ดูมั่นคง
ถ้าอยากมีประสบการณ์มาใช้ชีวิตก่อนเป็นนักรงนักเรียนก็ว่าไปเนอกแล้วก็ดูแล้วแต่โอกาสจะเข้ามาหามกำหนึ่งวันนี้เฟเฟ่ก็ต้องขอบคุณน้องดาวนะฮะแล้วก็ปิมหนิงเป็นอย่างสูงที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะเจ้าทุกคนถ้ามีคอมเมนต์หรือว่าไอ้อย่างต่างๆคำถามต่างๆทิ้งไว้ด้านล่างนี้เนาะจะได้ก็วันนี้ฝากตุ๊ดนี่ไว้หน่อยนะเจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย